สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดงานวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างความปรองดองสมานฉันท์แก่สื่อมวลชนท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ที่โรงแรมนิวเทเวลอปจันทบุรี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีและสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีได้จัดงานผู้ว่าพบสื่อมวลชนในโอกาสพิเศษวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวให้โอวาทให้นักสื่อสารมวลชนจังหวัดจันทบุรีและให้กำลังใจในการทำงานและปฏิบัติหน้าที่ส่งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนนอกจากนั้นพลเรือโทธนการใคร่ควรผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ขึ้นกล่าวเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติและพร้อมให้ความร่วมมือในการดำเนินงานปฏิบัติหน้าที่ไปพร้อมๆกับการส่งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่เที่ยงตรงยุติธรรมทั้งนี้ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีสร้างความปรองดองสมานฉันท์ระหว่างสื่อมวลชนและหน่วยงานองค์กรต่างๆในจังหวัดจันทบุรีอีกทั้งเป็นการพบปะพูดคุยในสายอาชีพสื่อสารมวลชนทั้งทางด้านสาขาหนังสือพิมพ์สาขาวิทยุสาขาโทรทัศน์และเป็นการยกระดับการทำงานของสื่อมวลชนในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างมีเป้าหมายและชัดเจนในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เที่ยงตรงและถูกต้องขณะเดียวกันยังเป็นการรวมกันเพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกในสังกัดให้ได้รับการดูแลตามความเหมาะสมและในโอกาสนี้สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีได้คัดสรรให้นางสุภาพรนิยมกิจรับมอบตำแหน่งนายกสมาคมต่อจากนายอำนาจมีมากอดีตนายกที่หมดวาระซึ่งจะปฏิบัติหน้าที่ตามวาระสองปีซึ่งบรรยากาศของงานเป็นไปด้วยความสนุกสนานมีการจับของรางวัลที่หน่วยงานราชการต่างๆมามอบเป็นของขวัญแก่สื่อมวลชนในจังหวัดจันทบุรีและกิจกรรมนันทนาการสร้างความสุขและความสนุกสนานให้กับสื่อมวลชนในจังหวัดจันทบุรีค่ะ